มีอยู่แล้วป้าก็มาแบ่งหนึ่งทีละแถวก็ได้ซื้อมาสองป้าก็แบ่ง
ใส่แล้วมันเต็ม
มันโดนเยอะ น่ากินใช่ไหม
ง่ายด้วยไม่ต้อง
อย่าทะเลาะกันได้ไหมอ่ะ
เยอะ
แม่เริ่มรำคาญ
เอาแบบเผ็ด
สวัสดีกันนะจ๊ะ
มะม่วง
เอฟ ซี
ข้าวโพด ม่วงหน่อยเดียวแม่
มาดูเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ
เจ๊เอายำปูมาไหม
จ้ะ
มะม่วงข้าวโพด
มะม่วงข้าวโพดปูจืด
ไปกล่องเอาข้าวโพดเยอะๆมะม่วงหน่อยเดียว
จ้ะ อะไรครับ
แม่กินเผ็ดมากได้ปะ ไม่เผ็ดอ่ะนั่นแหละ
ไม่เผ็ดมากหรอกกลางๆ
อุ๊ย
ก็ยำให้อยู่ตลอดเนาะ จำไม่ได้ก็นั่นแหละ
แต่ของกูว่าเผ็ดนะเจ๊
มีสองชุดเหรอหรือชุดไง
ใช่ อ่าใช่ เหมือนกันนี่แหละแต่ว่า
ทำสองชุด ของแม่ชุดหนึ่ง
ของแม่อีกอันอีกอันมะม่วงของแม่น้อย
อืม
ข้าวโพดใส่ข้าวโพดเยอะ
จ้าขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ จ้าเรียบร้อยค่ะ
มันแดงด้วย ป้าไม่กินหรอก ไม่กิน
ปูจืดสองชุดข้าวโพดมะม่วงใช่ไหม
ปกติหนึ่งชุดไม่ปกติหนึ่งชุด ไม่ปกติคือมะม่วงน้อย
ไงอ่ะหมายถึงปกติไม่ปกติหมายถึงว่า balance balance กันอ่ะชุดหนึ่ง
กุ้งก็สดมาก ใช่ใช่
แล้วโพดเยอะม่วงน้อยชุดหนึ่ง
ใช่
ของใครอะม่วงโพดน้อยอะ ม่วงน้อยนี่ของใคร
มะม่วงน้อยของแม่
อ๋อแม่กินเปรี้ยวมากไม่ได้เผ็ดฟัน
อ่า ดูดิกุ้งสดสด มันกุ้งน่ากินมาก
สดเหมือนแม่ค้าแหละ
โอ้ยแม่ค้าไม่สดแล้ว โกหกว่าสด
ดูสิข้างบนยังนึ่งแล้วยังตัวใหญ่เลย
เออตัวเบลอเลยอ่ะน่ากินเลยน่าไปย่าง
มีเพิ่มอีก
เจ๊ซื้อมาโลเท่าไหร่เนี่ย
สองหก
เหรอไม่แพงอ่ะ
อืมไปยี่แปดตัวโลก็ไม่แพงนะ
อืมไม่แพง
ตกตัวละเก้าบาทกับสิบบาทแหละแต่ว่าตัวมันใหญ่นะ
ไม่สดเลยอ่ะ
ใช่ กุ้งใสเลย
ย่างน่าย่าง
เนี่ยเวลานึ่งแล้วมันจะตัวน่ะตัวไม่สดด้วย
อืมตัวไม่สด
ลูกเล็กไม่สด
ป้าอะไรปะซื้อน้ำไหมเอาน้ำไหม
วันนี้มาแต่วันเลยไม่เอาลูกชายมาด้วยเหรอ
พอดีมาเอาหอยเขานี่ไงมันนัดมาเอาหอยที่หน้าหน้าศาล
อืม หอยอะไรหอยเชไอหอยลาย
ใช่
ที่เขาประกาศขายทางเฟซอะนะ ตอนนี้มีแต่คนขายทางเฟซเยอะ ปูจืดสองชุด เนื้อใสมาก
นี่บอกเล่นไพ่เล่นไพ่ว่าง เลยไม่ไม่เลยมา นี่เขาโทรตามเลยว่าหอยมาแล้ว
อืมเดินเลยมาด้วยกันเลย เอาของแม่ก่อนนะเผ็ดกลางๆ
น้องสาวอยากกินยำ
อืม เอาปลาร้าไหม
ไม่
ของแม่นี่เอาข้าวโพดหมดฝาก
มะม่วงเยอะกว่ามะม่วง
อันนี้ปูจืด มะม่วงประปราย
นั่นแหละ พี่เอ๋พี่เอ๋ขายน้ำ ทางนั้นแหละ ต้มมะนาว
แล้วก็เผ็ดได้เนาะ
ป้าป้าไม่กินนะ ฮะ
เผ็ดได้ชุดหนึ่ง
ได้ค่ะพี่
ไม่กินปลาร้าเหรอ
ไม่เอา
เอาเถอะอร่อยนะ <laughs>
กินปลาร้าสุด
กินแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งเลยนะปลาร้าน่ะ
จริงนี่
<laughs>
เจ๊นี่ กินเบาว่านี่มันก็เป่งปังเลยมันจะแตก จะแตกอยู่แล้วเนี่ย ดูแล้วบวมบวม
เริ่ม เริ่มบวมๆเลยไหม
เออเริ่มบวมบวมแล้ว เอาแค่เต่งพอมาถึงขนาดแตก ของพวกว่าเผ็ดได้นะ
จ้ะนี่แหละ
แบบแซ่บ
แซ่บไม่ต้องห่วง
เน้นมะม่วง
เดี๋ยวจัดให้
ข้าวโพดก็มาล้างกันนั่นแหละ อืม แม่เขาไม่ค่อยกินเปรี้ยว อ๋อ
คนแก่ฟันมันจะก่อนแล้วเรายังเป็นเลยบางที กินมากๆก็เสียวนะ แต่คน
ชอบเสียว
เลยเอ๊ะ เสียวฟันน่ะไม่อยากหรอก
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
อะไรหรอ
เจ๊บอกเจ๊ไม่ค่อยรู้เลยไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
เท่าไหร่คะ
จ๋า ร้อยยี่สิบบาทจ้าของตัวเองชุดบนนะ ของแม่ชุดล่าง
จ้ะแยกถุงกันก็ได้เจ๊แยกถุง
อันนี้มะม่วงจะเยอะ สังเกตได้มันจะ balance กัน อ่า
ปลาหมึก
ปลาหมึกจ้ะ
ไข่แมงดาหนึ่ง
สองไข่นะ
จ้ะ
ไม่เอาให้มันครบสามไข่ไปเลยอ่ะ
แค่นี้แหละแม่
แหม
มันยากแค่นี้คุณแม่
มันยากโอเครู้เรื่อง เต็ม เห็นไหม ไข่เลยไม่ได้ต้มจริง ใส่ในเนี่ย ขนมจีนอร่อย
อืม อร่อยกรอบสุดแล้วมันแบบนี้เท่านั้น
แต่ว่าเราใส่ สักครู่นะคะเลือกเมนูเลย ยำขนมจีนปลาทูนะจ๊ะ แม่ไม่ใส่แครอทไปนะเพราะว่ายังขูดไม่ทันไม่เป็นไรนะ นี้ใส่ถั่วพูด้วยนะคะ
ไปยังไข่แมงดา อยากกินตั้งแต่บ้านเลย
อ๋อนั่งท่องมาเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับต้องมาเลย
<laughs> มีหลายไข่ให้เลือกเลยค่ะจะกินไข่อะไรว่าไป ไข่ปูไข่หมึกไข่ปลาไข่แดงเค็มไข่แมงดา
นี่อยากกินไข่แมงดา
โอเค
อะไรอะ ว่าอะไร
ปลาร้าทั้งคู่นะลูกแล้วไอ้อันนึงล่ะหมึกไข่อะ
ค่ะ เอาปลาร้าไหม
หมึกไข่ใส่อะไรหมึกไข่ใส่อะไร
วากิว
ข้าวโพดเหรอหรือไหลบัว
ว่าอะไรบัวอะไรผสมได้ครับ
ผสมได้
ครับ
โอเคแยกถุงหิ้วนะลูกนี่สองชุดนี้ถุงหนึ่ง
รวมได้หมดเลยแม่
รวมได้โอเค
ไหนโอ้โหร้อน ต้องกินในรถไง อ๋อน้องน้องยังนั่งกินนะ เนี่ยเนี่ยนั่งกินในร้านนี้ก็ได้กินไม่ได้
ขนมจีนมันไม่ใช่ตัวที่คุณแม่ทำนะมันคือตัวที่ใช้อยู่ แต่ไม่เป็นไร
อันนั้นเส้นเล็กใช่ไหม
ใช่อันนั้นจะเส้นที่หนูเคยกินอ่ะ
อืม
อันนี้ก็พอได้แต่ว่าเส้นมันไม่ค่อย
น่าผิดอ่ะ
smooth แต่ไม่ยำไปไม่เป็นไร ถ้ายำไปเส้นมันจะไม่ค่อยอร่อยกัน เขาหยุดไปหนึ่งเขาหยุดมาสองวันแล้วแหละ แต่พอดีบวกกับแม่หยุดแล้ววันนี้เขาหยุดอีกวันพรุ่งนี้เขาทำแล้ว
แล้วซันนี่มาจะถ่ายยังวันเนี้ย
มามาเย็นๆน่าจะเย็นแหละ เราก็เลยชิงถ่ายก่อนนะ
ได้ไม่ซ้อนกัน
เออใช่ ต้องมีชุดไหม <laughs> ติดตามแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนอีกอะ ตามแล้ว
โอเค
นั่งดูทั้งวันแหละ
<laughs> กินแล้วก็หิวดูแล้วก็หิว
จริงมันเป็นเรื่องจริงเนาะพอดูแล้วหิวอะ
ดูแล้วก็น้ำลายไหลอยากกินไปด้วย อันนี้สามคนสามเมนูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่เจเลี้ยงอ่ะ
ไม่ค่อยเก็ตตรงเลี้ยงนี่แหละ <laughs> ยำขนมจีน
ต้นมีหมูยอ
เผ็ดป่ะลูก เผ็ดได้
เผ็ดกลางเผ็ดกลางค่ะ
ปลาร้าสั่งได้นะ
บอกไม่เอาอยากเอามา ไม่เอาแล้วนะ เอาอะไรอ่ะ ให้เดินให้เดินเดินดู เอา
แล้วก็หมึกไข่ไหลบัวข้าวโพดเนาะ
ค่ะ
แยกน้ำนะคะ
ไม่มีไหมเดี๋ยวให้ไปซื้อตอนนี้
ยำไปเลยนะอันเนี้ย เพราะมันต้องยำไหลบัวถึงจะอร่อย เผ็ดปะ อย่าใช้คำว่าเผ็ดนะเดี๋ยวดีดใส่ เดี๋ยวนั่งกินไปน้ำตาไหลไป
แต่มันก็ต้องไปดูความไม่เผ็ดมันไม่อร่อย
อืมใช่มันก็ต้องมีบ้าง
มามาเถอะ
โอ้
ส่วนอังคารที่วันอังคารส่วนคืนใช่ไหมส่วนพุธใช่ไหมใช่ใช่
พี่ก็ให้คนละห้าห้าพัน
คนนั้นน้องพี่อะ
กรอบมากอ่ะ
จะได้ตังค์เราจะได้ตังค์มั้งเหรอ
ไม่ขอให้เลยไม่ใช่เหรอพี่
ทะลุจออ่ะเสียงอ่ะ
มันมีเงินที่เงินเงินที่กัน
ลูกก็ต้องขับรถมาซื้อ
<laughs>
เขาขอสำรองให้เลย
ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนั้นนะนะ
ไม่รู้ เออ
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ตอนที่มันกลางคืนนะสิ
อืมออกไปไหนก็ไม่ได้แถมยังเคอร์ฟิวอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ น้ำลายไหลไปตามๆกัน
เลย
นี่ไหลบัวข้าวโพดหมึกไข่หนึ่งร้อยบาท
ดีกว่า
อันนั้นหกสิบห้าสองชุดร้อยสามสิบแล้วก็อันนี้หนึ่งชุด
ไข่ด้วยนะแม่
ฮะ
ไข่
ใส่ใส่นี้ด้วยเหรอ ไม่บอกก็จัด
บอกแล้วแม่ลืมค่ะ
ไหนใครไหน
เป็นร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยแปดสิบ ช้อนป่ะช้อนป่ะ
ไม่ต้องนะ
กลับบ้านเนาะ
อ่า
ร้อยสามสิบกับร้อยแปดสิบ
แล้วก็ไปท้องค่ะ
เด็กกันเนาะ
เท่าไหร่ ค่ะก็ท้องอยู่แล้วค่ะ
ร้อยแปดสิบ ร้อยสาม สองร้อยสามร้อยสิบบาทจ้า นี่สิบบาทปะลูก เมนูแรก
อ่ะเอาไว้ก่อนขอบคุณมากยำไข่แมงดาครับ
น้ำไข่แมงดาใส่อะไร
ใส่อะไรได้บ้างอ่ะ
ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวได้หมดเลยผลไม้รวม
เอาข้าวโพดกับมะม่วงอะไรบัวไม่เอา
ข้าวโพดกับมะม่วงนะน้ำปลาร้าไหมฮะ
เอาเปลือก ปลาร้าไม่เอาครับโนปลาร้า
โตปลาร้าเผ็ดกลางนะคะ
เผ็ดไม่ต้องเยอะครับ
เอาร้อยยี่สิบหรือร้อยแปดสิบครึ่งตัว
เอาร้อยยี่สิบตัวครับกินคนเดียวใช่
โอเคคนเดียวนะ โอเค
เผ็ดไม่ต้องมากครับแต่ขอท่ายากก็เยอะหน่อยเอ้ย
เดี๋ยวกินแล้วต้องตีลังกานะ ถ้าทายากต้องกินแล้วตีลังกา
อ๋อปูโคนอ่ะ
เอาหลงไข่แมงดา มีอะไรเพิ่ม ต่อเลยค่ะ
เราอ่ะ
ของมึงไงอ้วน
หมูยอ
หมูยอไข่แล้วก็ ปลาหมึก
โอ้นี่มึงมาตั้งแต่มึงกินยำหมูยอ กินแถวหัวหินก็ได้มั้งยำหมูยอ
ยอไม่อร่อยเท่าประจวบ
อ๋อ
นี่ แล้วกินท่ายากต้องตีลังกากินด้วยนะเออ
ได้ได้ได้
ไอ้ซันมันหายได้ไงวะครึ่งชั่วโมง
โอเค
เมื่อยแขน
มันก็พักนะ เริ่มเมื่อยแขน
ไอ้ตั้งก็กินกุ้ง
เผ็ดไหมคะปลาร้าไหมเอ่ย
เอาเอาปลาร้า
ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ที่แนะนำนะข้าวโพดกับไหลบัวอร่อย
อ่าโอเคค่ะ
เออคนเชื่อมันง่ายเนาะ
ได้
แม่ค้าจะหลอกทำไมไม่อร่อย
ยำไปเลยนะคะ
ได้จ้ะได้เผ็ดเผ็ดกลางๆนะ
ฟีเวอร์
อันนี้ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ้า
อย่าลืมไข่แดง
ไม่ลืมค่ะพี่หนึ่งจะใส่ทีหลังสุดเลย ก็ลืมเลย
รวมด้วยนะ
<laughs> ต่อไปต้องหาที่จับกล้องนะ
ไม่กันหรอกไม่ได้แยกหรอก
ก็ยำอะไร
หมึกไข่ หมึกไข่หมูยอไหลบัวข้าวโพดจ้า
บอก มาดูบ้าง
ไปกินตรงนี้
อันนี้นะ
ถูกป่ะ
เอฟ ซี อยากชิมต้องมาเลยนะคะหลังโควิดหรือสั่งฮิวก็ได้นะแต่ตอนนี้น่าจะปิดนะออเดอร์ ยำให้ก่อนได้ไหมคะ
ยำให้
ยำให้ก่อนได้ไหมคะยังให้ไม่มา จ้า คิวรวมกันไปเลยเนาะ
ได้ครับ ไม่เป็นไรบางแง่ก็ได้หนูก็กินเลยไม่เหรอ
ขอแยก <laughs>
เท่าไหร่ครับ
อ่าร้อยยี่สิบกับร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จ้า
จะได้สั่งเพิ่ม
<laughs> เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ได้ไปนั่งตลาดไปกินก็กิน เราไปกินตลาด ไปเลยจะไป
ยำอะไรดีคะสวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ด้วย ไม่ขายของเหรอ
อ้าว ขายแต่ว่าช่วงโควิดไง
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ขาย
อ๋อ
ก็มาอยู่นี่เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวก็กลับไปในวันจันทร์
เจ็ดสิบห้าขอบคุณค่ะ
แต่ภาพปิดปากยังจำได้คงหน้า <laughs> พี่สวัสดีครับ
ถ้าขายได้อยู่อย่างเดียวอะไรอย่างอื่นมันก็เงียบ เอาอะไรจ๊ะ
ข้าวผัดทะเลก็ได้ครับ
ยำกุ้งสด
จะใส่ปลาร้าไหม
อย่ามาเอาแล้วครับเท่าไหร่จ้ะป้า
มะม่วงใส่ไข่
มะม่วงกับ
อันนี้จ้ะ
ไข่
สั่งไว้เลยจ้ะ
ไข่ปู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยไข่
อ่ะไข่แมงไข่แดงเค็ม
วันที่หนึ่งนี้ก็น่าจะเปิดแล้วมั้ง
ไม่น่าจะ
น่าจะยัง
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
น่าจะยังมีวิแววว่าน่าจะยัง
ยาวเลย
เพราะเราเป็นเฟสสองอันเนี้ยมันมีคนเป็นไง
ครับ
ของเราอยู่ในกลุ่มเฟสสองถ้าเฟสหนึ่งอะมันได้เปิดอยู่หรอก
อ่า
จะขายได้เฉพาะอาหารก็ยังจะขายได้
แต่เปิดแล้วมันก็น่ากลัวอีกนะ
อืม
เราก็คงกลัวใช่ไหม
เพราะว่ามันมันยังคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันวัคซีนก็ไม่มีถ้ามีวัคซีนมันก็ไม่น่ากลัวหรอก
<laughs>
ปลาร้าได้นะคะ
อ่ะฮะปลาร้าไม่เอา
ไม่เอานะ
คนเดินไม่ได้ไม่ได้ขายนี่แย่เลย
มันไม่มีถนนคนเดินไงเราก็วันเก็บตังค์เลยนะสองวันน่ะ
อืม
วันวันทำตังค์
แล้วยิ่งเทศกาลลอยกระสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้อะไรเลย
อืม
เงียบมากแล้วเป็นช่วงที่คนกลัวมากที่สุดเลยช่วงนี้ เป็ดกลาง ใส่มะม่วงข้าวโพดใช่ไหม
ใส่แต่มะม่วงครับ
ข้าวโพด
มะม่วงอย่างเดียว
เดี๋ยวกลับคนยกมั้งเปล่า ยังไม่ค่อยได้กลับ
ไม่ได้กลับเลยเออไม่ได้กลับเลย
เราไม่ได้กลับเลย เหมือนกัน
ไปตั้งแต่ลูกคนเล็กตุ๊กตาคลอดนั่นแหละ
อืม
ต้นก็ย้ายมาอยู่นี่เลยเหรอ
ย้ายมาอยู่แต่ว่า อนาคตก็อาจจะมีกลับไปอยู่นู่นแหละ อนาคตแบบตอนแก่แล้วนะ ก็ที่ทางก็อยู่นู่นเนาะก็เลย อยู่นู่นสบายกว่ามั้ง
แต่อยู่นี่ทำกินง่ายกว่า
อยู่บ้านเราอาจจะอยู่นี่ทำกินง่ายกว่า
สองหาอะไรกินไม่ได้เลย แต่จะไม่
ศุกร์เสาร์เขาปิดไง อยากขายนะถ้าขายอะขายได้อยู่ ยำอะไรดีคะ ว่าไงจ๊ะไปไหนกันมาขาวดำมาเหรอ หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้า ลูกค้าโทรหาทุกวันแหละ ศุกร์เสาร์นี่โทรถามมาขายไหม มันยังไม่เปิดก็ยังขายไม่ได้
ไม่ต้องเอา
เปิดไข่ ใส่อะไรลูก
หาอะไรกินกัน
ครับ
อ๋อยำมะม่วงอร่อย ยำมะม่วงไข่กับหอยใช่ไหม
อืม
ก็อีกอันหนึ่ง ยำข้าวโพด
อืม
ไข่ไข่ปลาไข่ปูแล้วก็ไข่แดง ได้ไหม
สามไข่สามไข่เออ
ไข่ปลาเนี่ยนะไข่ปลา
เออสามไข่ยำสามไข่นะอ่ะ
อ่าข้าวโพดนะ
จ้ะ นี่ไข่กับ ไข่ ใส่ปลาร้าเปล่า ไม่ล้านะอันนี้ใส่อะไรข้าวโพดหรือมะม่วง
ม่วง
ยาวไหมยาวไหม
ไม่ยาวค่ะเดี๋ยวอีกสองชุดนี่นะคะ ความอร่อยเนาะ <laughs> เอฟ ซี วันนี้ไม่ได้พูดเลยนะรีบกลัวลูกค้ารอจ้า อยากเห็นหน้าใช่ไหม ปิดหน้าปิดตา มาดูยำอร่อยอร่อยกันเลยนานๆสามสิบนาทียังลูกค้าบอก เอฟ ซี บอกว่าสามสิบนาทีเลยนะ <laughs> จะได้นั่งหิวตามๆกันไงคนกรุงเทพ นั่งดูไปหิวไป มะม่วง ผสมให้อ้อมดีกว่าลูกนี้มันจะเหลืองๆมันจะได้เปรี้ยวๆมันๆไม่งั้นมันเปรี้ยวอย่างเดียว
เพื่อ เรื่องเดียวดีกว่า
ชอบใช่ไหม
ช่วงที่หยุดนี่พี่หนึ่งขายที่ไหน
ก็พี่หนึ่งขายแต่วันธรรมดาอย่างเดียวเลยศุกร์กับเสาร์ไม่ได้ลงก็หยุดอย่างเดียวตอนแรกไปขายแยกทางรถไฟแหละ แต่พอไปวันแรกแล้ว
ฝนตกจะไม่ดีอ่ะ
มันก็ไม่ค่อย work กับพี่หนึ่งก็เลยแบบว่าหยุดดีกว่าหยุดสบายใจกว่าอยู่บ้านแล้ว
อยู่ดีกว่า
หยุดจะก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ทำส่งปกติพี่หนึ่งจะทำเมี่ยงปลาทูบ้างอะไรบ้างก็หยุดไง พักผ่อนเลยแหละ ตลอดยังขูดไม่ทันเนาะไม่เป็นไรนะ ตั้งใจจะขูดแต่ยังไม่ได้ขูดเลย มีไข่ปลา แล้วก็ ไข่
ไม่ใช่ไข่ปู
ไข่มันก็ไข่ปูแล้วก็อ๋อเรื่องแล้ว ไข่ปลาเพิ่งต้มแล้วเนี่ย
อันนี้ใส่อะไรบ้าง
นี่วันนี้มีไข่ปลานะคะ เอฟ ซี
ต่อยกันไม่เปลี่ยนเลยไม่เอา
ปลานุ่มๆใส่ข้าวโพด วันนี้ยำสามไข่นะคะเมนูแรกของวันนี้ด้วยนะ เปิดไข่อลังการ
ได้แล้ว ซื้อน้ำอะไรก็ได้นะ
คุณพี่เตรียมเมนูเลยนะคะ
ลืมแล้ว
นึกแล้ว
ไข่ปลาเนี่ยสามอย่างเนี่ยค่ะแล้วก็ไข่ข้าวโพดผักอื่นไม่เอาเนาะ
อ่าจ้ะสามอย่าง โอเค โอเค ยกกล้องขึ้นน่ะยกกล้องขึ้นน่ะยกกล้องขึ้นก่อน
ไม่เผ็ดมาก แยกน้ำยำได้ไหม
ได้ค่ะ สักครู่นะจ๊ะ ไข่ คือสามไข่จ้าไข่ปูไข่แมงดาเอ้ยไข่ปูไข่ปลาไข่แดงเค็ม สองร้อยห้าสิบกับร้อยสามสิบสามร้อยแปดสิบจ้ะ จ้า พี่หนึ่งบอกก็เลย
เท่าไหร่สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
ใช่ไหม นี่พี่หนึ่งรู้ขอบคุณค่ะ มันมีสามไข่ไงสองร้อยห้าสิบ ของคุณพี่หมึกไข่ กุ้งแล้วก็จ้ะ
ก็แล้วแต่
ยี่สิบพอนะ
จ้า
ยี่สิบนาที นี่เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้หมึกไข่ไข่ปลาแล้วก็กุ้งสุกค่ะ อันนี้ ข้าวโพด
ทำเลยไม่ได้
จ้า หนูทำอย่างนี้นะคะหนูจะยำไปเลยแต่ว่าข้าวโพดหนูจะฝานจะไม่เค้าให้จะอยู่ด้านบนเนาะมันจะได้ไม่ติด
อ่ะ
พอพี่ยังไม่ทานเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน มันจะได้ความกรอบของข้าวโพดในตู้เย็นเลย ไข่ปลานี่เพิ่งเคี่ยวนะ เคี่ยวเมื่อวานนะต้มเมื่อคืนนี้
พี่ขายตรงนี้ทุกวันไหมคะ
แต่สวยมาก อ่ายกเว้นศุกร์เสาร์จ้ะ
โอ้
ศุกร์เสาร์มันไม่มีถนนคนเดินเราก็ขายไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเราลงลงของสาธารณสุขไว้ ลูกค้าโทรหาสองวันเหมือนกันนะหลายคนเหมือนกันนะ ไม่มั่นใจไงพอมาแล้วก็ เผ็ดนะคะ
เผ็ดไม่มาก
ปลาร้าไหม
นิดหนึ่ง
ไม่ใส่ก็ไม่นัวเนาะ
ใช่
จริงๆมันมีไหลบัวนะที่ใส่ไหมใส่กระโพดกับข้าวโพดก็ได้อร่อย
อ่าเดี๋ยวน้องกินไม่เป็น
ลองไหม อ๋ออ่าโอเค
มะเขือเทศก็ไม่ใส่
จ้ามะเขือเทศหนูไม่ได้ใส่อยู่แล้วถ้ามันเป็นตำอ่ะจะใส่มะเขือเทศถ้ายำอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ให้ นอกจากใส่เป็นยำผลไม้รวมมาค่ะ
เท่าไหร่
จ้าสองร้อยค่ะ
ทำไมครับ
ไข่ปลาหมึกไข่กุ้งนะคะ
โบจะกินด้วยไม่ใช่เหรอเราจะได้ไม่ต้องแข่งมาก
มันกินได้
เออใช่แต่วันวัน
ไข่ปลาเม็ดใหญ่มากเลยวันนี้
รสชาติแบบวันนั้นที่โบกินได้
ใช่ใช่หาอะไรคือไม่ใช่หมอกิน
ค่ะไม่ได้นะคะ
หนูวันนั้นแอบหนีมากินกันสองคน
ใส่นิดเดียวพอ
จ้ะหนูไม่ได้ใส่เยอะหรอกใส่ให้เป็นสีสันแล้วก็ดับกลิ่นคาวเฉยๆ
จ้ะ
ถ้าเธอเรื่องมากฉันก็เลยแอบหนีออกมากินกันสองคน
อืม
ช้อนด้วยไหมคะพี่
ไม่ต้องจ้ะ
จ้ะกลับบ้านเลยเนาะ จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ รับอะไรจ๊ะ
เอาหอยแครงหมึกไข่กุ้งข้าวโพดไหลบัว
จ้ะ
ไม่ ไม่ไม่ปลาร้า
จ้ะ
ไม่ปะ
อ๋อพี่ไข่ปูด้วย
ไข่ปูนะเพิ่มไข่ปูอีกนะ
ของหนูเอาเปรี้ยวน้อยนะคะ
เยอะน้อย ปลาร้าป่ะจ๊ะ
ไม่เอาปลาร้าค่ะ
แบบวันนั้นอร่อย
ปลาร้าต้มแล้วนะ
อ๋อหนูเพิ่งคลอดลูก
โอ้แต่น่าอร่อย น่าอร่อยนี่เขาก็ยังกินไม่ได้ไง
ไว้เดี๋ยวใช่ยังกินไม่ได้เดี๋ยวรอเขาก่อน
มันตัวกินปลาร้าเลย
รอก่อนรอก่อน ไป ใช้คำว่าเจาะช่องปลาร้าเลยนะ นี่ กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะวันนี้ ดูเลยกุ้งสุกตัวใหญ่มากเลย
สองสี่ห้าหกหกแปดเก้า
ฝากติดตามด้วยนะคะ เอฟ ซี
ไม่ เอฟ ซี ได้ไงกินหอย
<laughs> ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้กดกระดิ่ง subscribe ได้เลยค่ะ
ไม่ส้มไม่ใช่บัวเหรอ
ใส่ไหลบัวบอกพี่เขาแล้ว
ทั้ง จ้า เจอกันคลิปหน้านะคะพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ